ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงวินเทจระบบออโต้ไดเรกไดสวยคลาสสิกเสียงดี เสียงสดใส ระบบการสะเทือนดีเยี่ยมมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ HITACHI LO-D HT 351 Made in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี 1977 นะครับอายุ 46 ปียังใช้งานได้ดีอยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป็นระบบออโต้ไดเรกไดนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ไดเรกไดนะครับไม่มีสายพานนะครับตัวนี้นะครับไม่มีสายพานนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละส่วนเลยนะครับเนี่ยนะตัวนี้เป็นตัวแผ่นยางรอง platter นะครับหนาและก็ยังนิ่มนะครับยังแจ๋วอยู่นะครับไม่แตกลายงาไม่แข็งกระด้างใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัว platter นะครับ เป็นอลูมิเนียมกลึงนะครับขนาดใหญ่มากนะครับเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็รอบนิ่งสถิตนะฮะเสียงดีนะครับน้ำหนักดีนะครับตัวนี้ระบบการสะเทือนดีมากๆเลยนะครับขาโช้คของเขานี่แจ๋วนะครับเพราะว่าวางหน้าตู้ลำโพงเนี่ยผมเปิดเบสแรงๆเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรมากมายเลยนะครับตัวนี้นะครับนะฮะแล้วก็ตัวพิเศษเลยนะครับ tone arm นะครับเป็นระบบนะฮะ High Sensitivity นะครับนะฮะ ความไวสูงนะครับตัวนี้เป็น tone arm ที่มีความไวสูงมากๆนะครับรอบปรับ speed ได้นะครับตัวนี้33และ45สามารถปรับ speed ชดเชยได้รอบตรงรอบนิ่งมากนะครับเล่นจบยกกลับนะฮะหัวเข็มใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ Audio Technica นะครับใหม่เสียงดีเสียงสดใส ทั้งสองข้างแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่มีฝามานะครับฝาไม่มีมานะครับแต่ว่าผมมีฝาอีกรุ่นหนึ่งให้นะครับก็เอาไว้ปิดได้นะครับไว้ปิดได้นะครับปิดได้แบบนี้นะฮะ ปิดนะครับเวลาเราเลิกเล่นเราก็ปิดนะครับเวลา เราเล่นเราก็ยกออกแค่นี้เองครับนะครับเป็นฝาปิดผมมีให้นะครับแต่ว่ามันไม่มีฝามาขายกันถูกๆนะครับราคาไม่แพงใครอยากได้ของดีๆราคาไม่แพงเดี๋ยวก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะให้ดูด้านล่างนะครับระบบต่างๆนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้ไขน็อตไว้นะครับก็จะแกะให้ดูนะครับเนี่ยครับ ระบบนะครับมอเตอร์ Direct Drive มอเตอร์ขนาดใหญ่มากๆนะครับตัวนี้แล้วก็แผงควบคุมนะ ผมโละนะครับ C เรียบร้อยแล้วนะครับ recap ให้เรียบร้อยเลยนะครับกับพวกทรานซิสเตอร์นะครับทำให้เรียบร้อยเลยเพราะว่ามันมาก็เล่นปกตินะฮะแต่ว่าเราต้องทำนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเล่นไปนานๆนะครับนานๆอาจจะมีปัญหาได้อาจจะรอบตกหรือไม่หมุนหรือหยุดหมุนนะผมจัดการให้เรียบร้อยเลย นะครับลูกค้าซื้อไปเล่นนี่สบายเลยนะครับพี่ๆต่างๆซื้อไปเล่นนี่แจ๋วเลยไม่ต้องห่วงแล้วผมรับประกันให้ด้วยนะครับยาวๆเลยนะครับเนี่ยอุปกรณ์ที่ผมเปลี่ยนนะครับก็ให้ดูเลยเนี่ยครับ เปลี่ยนจริงๆนะฮะลบให้เรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้นะครับ ก็แจ๋วเลยอะไหล่มีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอะไหล่มีนะครับเนี่ยมอเตอร์ของเขาก็ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัว แผ่นรองของเขานี่ขาสปริงยังแจ๋วอยู่นะครับแป้นยางต่างๆยังแจ๋วอยู่นะครับ นี่ฮะสวยนะครับทุกอย่างภายในแจ๋วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูนะครับปิดก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันเลยนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับจะให้ดูเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ระบบการสะเทือนเนี่ยดีมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ speed 45ที่แผ่นใหญ่แล้วก็ยังมีร่องนะครับไว้สำหรับวาง H shelf อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะจัดว่าเป็นเครื่องรุ่นที่ดีนะครับเพราะว่าเขาทำแบบนี้มาเนี่ยแสดงว่าโอเคเลยแล้วระบบการสะเทือนของเขานี่แน่นอนมากๆนะครับเสียงดีนะครับเดี๋ยวผมจะ เล่นให้ฟังเลยนะครับตัวนี้นะครับเวลาเราเล่นก็ไม่ยากอะไรนะครับก็ ยกลิฟต์ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับยกลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็ผลักมานะครับ ผลักมาเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อย ลิฟต์ลงครับนี่ฮะแค่นี้เองครับก็เล่นแล้วนะครับเล่นจบยกกลับเองหรือเราอยากจะให้จบก็ทำได้นะครับเขาก็ยกกลับให้นะครับ นี่ครับมีพายน้ำบอกนะครับความเร็วนะฮะ นิ่งสนิทนะครับด้านบนสุดนะครับ ดูบนสุดนะครับนิ่งนะครับ
งวดนี้พี่รวยถูกหวยที่หนึ่ง บึงด้วยสีตรอง ขับมาหาน้องที่เมือง ชัยนาท อยู่ดีกินดีประนีน้องคิดถึงประคองเหมือนใจจะขาดออกจากชัยนาทมุ่งโตตาคล
สามารถปรับ speed ได้นะครับชดเชยรอบได้เห็นไหม
ไปเยี่ยมประคองโอ้น้องเจ้าเอ๋ยพี่เคยคะนึง
ปรับได้เห็นไหมครับ ถ้า normal ก็ตรงกลางนะครับ
ชอบเพลงคิดถึง ตึงใจเหลือทิ้ง สุขใจสุขกายสบายแสนขอให้มีแฟนหน้าตาเหมือนพี่นะจ๊ะคนดีถ้ามีแต่งงาน ออกจากตาคลี และที่ชัยนาทมุ่งยังโคราชดินแดนอีสาน แวะเยี่ยมนงยาวลานสาวยาโม อยู่ได้ไม่นานออกจากอีสา
เสียงดีมากครับรายละเอียดยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นมุ่งสู่ยะลา ไปเยี่ยมนงครานบุลังสักหน่อย ค่อยกลับสุพรรณไปนอนหลับฝัน สุพรรณ ดีกว่า หลับตาทอดกายกอดกายหมอนคิดถึงอำพรสาวชาววัดป่าฝ่ามอนขึ้นมานึกว่า อำพร ออกจากตาคลีและที่ชัยนาทมุ่งยังโคราชดินแดนอีสาน แวะเยี่ยมนงยาวลานสาวยาโม อยู่ได้ไม่นานออกจากอีสานมุ่งสู่ยะลา ไปเยี่ยมน้องครานบุลังสักหน่อย ค่อยกลับสุพรรณไปนอนหลับฝันสุพรรณ ดีกว่า หลับตาทอดกายกอดกายหมอนคิดถึงอำพรสาวชาววัดป่าคว้าหมอนขึ้นมานึกว่า อำพร
นี่ครับสมมุติว่าเราอยากจะจบนะฮะก็กดคัดเลยครับ เดี๋ยวเขาจะยกกลับนะครับยกกลับเลยนะครับก็จบงานนะครับจบการเล่นนะครับเรียบร้อยนะครับเก็บนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับหรือเล่นจบนะครับ ก็จะยกกลับมาอัตโนมัติเรียบร้อยทุกอย่างนะครับปิดนะครับการทำงานนะครับโอเคนะครับใครอยากได้ของดีๆราคาไม่แพงนะครับก็จัดไปแค่ไม่มีฝาปิดมาเท่านั้นเองแต่ว่าผมมีฝาปิดให้นะครับสำหรับเวลาเราเลิกเล่นปิดกันฝุ่นกันอะไรได้นะครับก็ของอีกรุ่นหนึ่งนะครับเอามาใส่ให้ได้นะครับเพียงแต่ว่าของเขาเนี่ยไม่มีมานะครับก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ อะไรรับสภาพได้ก็จัดไปเลยนะครับขายถูกๆนะครับเครื่องนี้นะครับและเสียงดีมากระบบการสะเทือนดีมากนะครับและเป็น Direct Drive ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าดีเสียงดีรายละเอียดยอดเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้หัวก็ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มอเตอร์เรา recap ให้เรียบร้อยแล้วใช้งานยาวๆพร้อมรับประกันให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ